เทียนจุดเวียนพระ
ตั้งสติเราต้องมีสติ
โอ้ยปวดฉี่
อ่ะ
เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขออธิษฐาน
ร้องต่อให้จบ
เทียนที่เวียน
ร้อง
เทียนที่เวียนนมัสการ นานให้ ใครต้องปาด
ร้องต่อ
โดนจิตที่เรา
หนาวเลยเหรอ
ให้เข้ามารักค่ะ รักเพียงแต่ สบา แล้วก็
จากข้านี้ตั้งใจ
แต่ข้านี้ตั้งใจขอเทียนที่เวียนวน
ไหน
โดนที่คนรัก รักเพียง โดนที่คนรักข้า
เลยคนละค่ะเพียงแต่
แต่บุษบา
ตอนนี้ดี
รักเพียงแต่บุษบา
ดัง
ข้านี้ตั้งใจ
มีเพื่อนด้วยดังข้านี่ทุกคนดัง
ดังข้านี้ตั้ง ดังข้านี้ตั้ง
ใจ เฮ้ยทำให้ดีเพิ่งฟัง